สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดหอยขม ใครถามหา มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดไว้ออกหก หก สองนะครับ ก็จะมีทางเลขเจ็ดนะครับที่ลงไปล่างทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สามารถเก็งล่างได้ด้วยนะครับ สี่งวดหลังสุดนะครับแนวทางเลขติดบนของอาจารย์เข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่านก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งทับสิบ แนวทางของแอดหอยขมนะครับเลขติดบน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของ B and Y ใครถามหาสูตรนี้อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ เข้าอยู่ทุกท่านคำนวณได้หก เจ็ด แปด ก็จะมีเลขหกเข้าร้อยกับสิบ งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขหกเข้าร้อยกับหน่วยนะครับ ตามนี้ทุกท่าน งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ด้านล่าง คำนวณได้สอง สาม สี่นะครับงวดใหม่สอง สาม สี่ จัดไปครับแนวทางเด่นบนของ B and Y ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบิลนะครับสายคิตตี้ของอาจารย์ทุกท่านใบนี้ปักหลักร้อยบน เลขเด่นสองตัวสูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สามกับหกครับ สามกับหกก็จะมีเลขหกที่เข้าหลักร้อย งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้ห้ากับแปดทุกท่านห้ากับแปด วันที่ก็อยู่ด้านล่างหนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดกลมนะครับ อาจารย์คำนวณได้หกกับแปดทุกท่านหกกับแปด สำหรับแนวทางงวดก่อน ใบที่ผมลงให้นั้นหลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างเลขเด่น สี่ตัวของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีสามกับเจ็ดนะครับคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามงวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่าน เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนครับหนึ่งตุลาคมหกเจ็ด แนวทางเลขติดล่างของแอดนาคิโน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหน่วยล่างของแอดเส้นมี งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลขเจ็ดทุกท่านหวยออกสามเจ็ด งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสี่นะครับงวดที่ออกเก้าสี่ เจ็ดงวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางงวดก็มาสองตัวทุกท่านใครตามอยู่ก็จะรู้ดีนะครับ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วใบด้านบนฝั่งทางขวาหนึ่งตุลาหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดทุกท่าน มัดรวมกันดูนะครับหลักสิบผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น อาจารย์คำนวณได้สองสามเจ็ดศูนย์ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่างนะครับคำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ด แนวทางของแอดเส้นมี ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างหกตัวเรียง แนวทางของแอดคุณพี่พรนะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นมีเลขเจ็ดงวดก่อนหน้านั้นมาสองตัว งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับหนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองทุกท่าน เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แนวทางหน่วยล่างนะครับหกตัวเรียง ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเนนแก้วทุกท่าน เด่นสองตัวของอาจารย์ได้แปดกับสี่นะครับแปดกับสี่ มาพร้อมกับชุดสองตัว ชุดที่ติดแปดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก เน้นไปที่แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง ส่วนชุดที่ติดสี่นะครับมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หกแล้วก็สี่เจ็ด เน้นไปที่ สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนะครับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับหนึ่งตุลาหกเจ็ด แนวทางของแอดเนนแก้ว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสองตัวล่าง ของ เอส เอส บี นะครับงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับหลุด ไม่มีสามเจ็ดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่านมีสี่เก้า เข้าตัวกลับนะครับงวดที่ออกหกศูนย์หกเก้าสี่ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านหนึ่งตุลาหกเจ็ด จัดไปครับแนวทางของอาจารย์ก็ได้ตามที่เห็นเลยทุกท่านแปดชุด แล้วก็จะมีชุดกันด้วยนะครับชุดกันสองชุดอยู่ด้านล่างตรงนี้ มีสี่สองกับสี่แปดครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบน สองตัวบนของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดนะครับ ไม่มีหกสองทุกท่าน มีเจ็ดสามนะครับลงไปล่างทุกท่านหลุดลงไปล่าง ทางเดินเลข ของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ให้มาทั้งหมดแปดชุดนะครับชุดกันก็อยู่ด้านล่าง มีสี่เจ็ดห้าสองแล้วก็แปดสอง แนวทางของ เอส เอส บี นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของ แอดศรีสะเกษกันเองนะครับ แอดศรีสะเกษกันเองให้แนวทางชุดใหญ่สองตัวบนล่างมาทุกท่าน โดยรวมก็ ประมาณยี่สิบห้าชุดนะครับยี่สิบห้าชุด ส่วนใครที่ถามหาข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้นะครับรอก่อนเนาะ เอาชุดนี้ไปดึงชุดเด็ดพังๆก่อนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางชุดสรุปล่างของแอดนัน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่านหลุด ไม่มีเจ็ดสามสามเจ็ด งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับมีสี่เก้า ก็เข้าตัวกลับนะครับงวดที่ออกเก้าสี่ สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดงวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับใครตามสูตรนี้มาแล้วทุกท่านแคปหน้าจอให้ไว วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนหนึ่งทับสิบ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับแล้วก็คำนวณเลขดับได้เลขสี่ เลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับให้มาเป็นแนวทางโดยรวมก็ แปดชุดด้วยกัน ชุดที่ติดดาวมาให้ก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ตามนี้ชุดสรุปล่างของแอดนัน มาต่อกันที่แนวทางของแอด ปลายฝันกันบ้างนะครับใบนี้อาจารย์ให้แนวทางชุดสามตัวมาหกชุดนะครับ แล้วก็สองตัวก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ ค่อยๆเลือกนะ มีแนวทางชุดสามตัวมาให้ทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะครับไล่เรียงดูเอาทุกท่าน ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว มี ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า แล้วก็สามหกครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับ ใบนี้ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางหกชุด มี สองสามแปด สองสามศูนย์ สามศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็สามศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ใบแรกของอาจารย์ อาจารย์ให้สามศูนย์หกมาทุกท่าน สองตัวก็จะมี สามศูนย์ ศูนย์หก แล้วก็สามหก ใครถามหาภาพปริศนาปกแดงมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีสามเจ็ดด้านบน เลขกำลังวันจันทร์มีเลขหก ตรงนี้มีหกสอง แล้วก็ตัวเดียวโดดๆได้สามนะครับ แล้วก็เด่นฝั่งทางขวาได้เจ็ดทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้นะครับ เลขเด่นก็เข้าเลขชุดเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอเอานะครับ สองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็น จัดไปครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ เลขชุดก็อยู่ด้านบนนะครับ สำหรับเลขเด่นตามกำลังวันของอาจารย์ได้ สามเก้าเจ็ดทุกท่าน กำลังวันอังคารนะครับ สามเก้าเจ็ด ขยับลงไปด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เลขเด่นฝั่งทางซ้ายได้เจ็ดนะครับ ตัวเดียวโดดๆได้เก้า แล้วก็เด่นฝั่งทางขวาได้สี่หน้าจอไปนะครับ ภาพปริศนาปกแดง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ